คันเราบ่มีการคัดแยกขยะหรือบ่มีการก่อนจะคัดแยกก่อนจะนำขยะไปถิ่มนี่ปัญหาในชุมชนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับมลภาวะที่มันเป็นพิษ
แต่ก่อนมาท่านแยกขยะ คือขยะนี่มันสิล้นบ่อแล้วรถมาเก็บจั่งซี้มันก็สิไปบ่มีหม้องถิ่มล่ะ
ในชุมชนบ้านหนองโก ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ได้มีการจัดการกับเจ้าขยะได้เป็นอย่างดี ชาวบ้านมีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบค่ะ ทั้งขยะแห้งและขยะเปียก ในส่วนของขยะแห้งนั้น ก็จะเป็นขวดพลาสติก ขวดแก้ว หนังสือเก่าต่างๆ ซึ่งขยะเหล่านี้สามารถนำมาขายได้ คนในชุมชนจึงได้นำมาขายทุกๆ 2 เดือน ที่ศาลาประชาคมของหมู่บ้านค่ะ
โครงการนี้นะครับที่เฮ็ดขึ้นมาที่แรกนะครับก็เพื่ออยากลดนะครับปริมาณขยะหลักๆเลยก็คือโดยทางองค์การมหาชนแพงก็มีโครงการเริ่มขึ้นมาปีประมาณปี 2557 นะครับในการให้ชุมชนคัดแยกขยะ ซึ่งในตอนนั้นนะครับทางหมู่บ้านก็ได้ร่วมกลุ่มกันในส่วนที่จะคัดแยกขยะเพื่อว่าบ่ให้เกิดขยะที่มันมากขึ้นในชุมชนนะครับก่อนเขาจะเฮ็ดก็จะมีการประชุมประชาคมเพื่อที่จะแจ้ง ข้อมูลให้ลูกบ้านเขาได้รับทราบก่อนว่าโครงการนี้มันดีมีข้อดีข้อเสียจังได
ดังนั้นแล้ว ชาวบ้านเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการขยะในครัวเรือน เริ่มตั้งแต่การคัดแยกขยะ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ กล่องลัง หรือขยะมีพิษ เช่นหลอดไฟ เพื่อนำไปขายและเก็บออมในธนาคารขยะ สมาชิกจะต้องนำฝักขยะอย่างน้อย 1 ชนิดต่อ 1 ครั้ง ครั้งละไม่น้อยกว่า 1 กิโลกรัม ส่วนขยะที่เป็นเศษอาหารที่ไม่สามารถนำไปขายได้ ชาวบ้านก็จะนำไปหมักเป็นปุ๋ย และน้ำหมักชีวภาพได้ค่ะ
บัดนี้เรามาแยกขยะแล้วบ่อขยะก็สิบ่ได้เต็ม คือขยะมันสิน้อยลง คือรายได้เราก็เพิ่มขึ้น คือเราไปขายพลาสติกขายขวดจั่งซี้ล่ะ ขยะเปียกเราก็มาเฮ็ดเป็นปุ๋ยหมักเราก็บ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีเรามาใส่ผักที่เราปลูกไว้ถ้ากินนี่ล่ะ
สิ้นปีงบประมาณ31ธันวาเนี่ยเขาก็จะมีการปันผลขึ้นกำไรให้กับทางสมาชิก ในอีกส่วนหนึ่งค่ะสมาชิกของธนาคารขยะรีไซเคิลมีการเสียชีวิต ตรงนี้เขาก็จะมีการให้งานให้เงินค่าฌาปนกิจศพนะครับศพละ500 บาทครับเป็นสวัสดิการของคนในชุมชนที่เป็นสมาชิกของธนาคารขยะ
การจัดการขยะที่บ้านหนองโกแห่งนี้ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ทำให้เราเห็นว่า หากคนในชุมชนร่วมมือกัน สร้างจิตสำนึกดูแลสิ่งแวดล้อม ปัญหาขยะนั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ